สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้กัน จากเหตุการณ์ไทยกัมพูชา ทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงถล่มทหารไทยในพื้นที่ชายแดน ล่าสุดชาวเกาหลีถึงกับเดือดแทนประเทศไทย และบอกว่าพร้อมจะเป็นกองหนุนให้กับประเทศไทย ในฐานะที่ประเทศไทยเคยช่วยเหลือประเทศเกาหลีใต้ในช่วงสงครามเกาหลี เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกและยังเป็นประเทศแรกๆที่แสดงการสนับสนุนอุดมการณ์ของเกาหลีใต้ และยังนับว่าเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียที่ส่งความช่วยเหลือไปยังเกาหลีใต้ บอกเลยว่างานนี้ชาวเกาหลีไม่นิ่งนอนใจพร้อมอยู่ข้างไทยเสมอ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีกันเลย มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ประชาชนชาวไทยได้เข้าร่วมรบในสงครามเกาหลีตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หนึ่งเก้าห้าสามโดยให้ความช่วยเหลือแก่กองทัพเกาหลีใต้ มีทหารไทยเข้าร่วมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นายในแต่ละปี ประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งกำลังทหารเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยส่งกองพันทหารบก หนึ่งพัน กอง เรือรบ สอง ลำ และเครื่องบินขนส่งทางอากาศอีก สาม ลำ และด้วยพื้นฐานด้านการเกษตรของประเทศไทย ไทยจึงให้ความช่วยเหลือด้านข้าว โดยบริจาคข้าว สี่พัน ตันภายใน ห้า วันหลังจากสงครามปะทุขึ้น ในฐานะพลเมืองของสาธารณรัฐเกาหลี ฉันไม่มีวันลืมการเสียสละอันสูงส่งของประชาชนชาวไทยในช่วงสงครามเกาหลี ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่า เราสนับสนุนและส่งกำลังใจให้ชาวไทย ซึ่งเป็นประเทศที่เคยเข้าร่วมในสงครามเกาหลี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไทยแลนด์สู้ๆ เกาหลีสนับสนุนคุณและขอบคุณที่ช่วยเหลือเราในช่วงสงครามเกาหลี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสนับสนุนประเทศไทยและเอาชนะกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหากประเทศไทยกำลังลำบาก เราต้องช่วยเหลือพวกเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นั่นเป็นการแสดงน้ำใจต่อประเทศที่เข้าร่วมสงครามเกาหลี เราไม่สามารถเพินเฉยต่อประเทศที่ช่วยเหลือเราได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเราชาวเกาหลีใต้พร้อมเป็นกองหนุนให้ไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าการฟื้นคืนชีพของเสือที่ได้รับฉายาว่าเสือน้อย ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น สงครามเกาหลีพิสูจน์แล้วว่าเสือน้อยก็รับบทเป็นเสือที่ดุร้ายได้ กัมพูชาคิดผิดที่ปลุกให้เราตื่น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องตอบแทนประเทศที่ช่วยเหลือเรายามลำบาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ากัมพูชาต้องเรียนรู้บทเรียนที่ไม่อาจลืมเลือนจากการรุกรานประเทศไทย ความเสียหายที่ก่อขึ้นแก่พลเมืองไทยผู้บริสุทธิ์ไม่อาจให้อภัยได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ากัมพูชาเสียความน่าเชื่อถือในประชาคมโลกแล้ว หลายประเทศจะประณามกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ากัมพูชาเป็นประเทศเดียวในโลกที่แก้ปัญหานิสัยเสียไม่ได้จริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคะแนนความนิยมของนายกรัฐมนตรีเผด็จการของกัมพูชาอยู่ในระดับที่ต่ำมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสงครามเป็นหนทางในการรักษาอำนาจ มีแต่ประชาชนเท่านั้นที่ตาย และหลายคนก็ต้องทนทุกข์ทรมานเพียงเพราะคนไม่กี่คน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ากัมพูชากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันอยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วและทำธุรกิจที่นี่ น้ำท่วมภาคใต้ของไทยเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้ว กัมพูชาเห็นว่าไทยกำลังยุ่งอยู่กับน้ำท่วมจึงพยายามใช้โอกาสนี้ก่อน แต่รู้จากข่าวกรองมาว่ากองทัพและปืนใหญ่ของกัมพูชากำลังเคลื่อนพลเข้าชายแดน ซึ่งเป็นแบบนี้ทุกครั้ง กัมพูชายิงก่อนแล้วจึงไปบอกประชาคมโลกว่าไทยเป็นคนเริ่ม การกระทำของกัมพูชาไร้ยางอายและรุนแรงอย่างไม่น่าให้อภัย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหากประเทศไทยต้องการอยู่รอดในฐานะจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยว จำเป็นต้องกวาดล้างองค์กรอาชญากรรมเพื่อนบ้านอย่างมีประสิทธิภาพ กัมพูชาได้กลายเป็นเหมือนเม็กซิโกและอเมริกาใต้ไปแล้ว เนื่องจากการค้ายาเสพติดขององค์กรอาชญากรรมจีน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าจีนสั่งกัมพูชาโจมตีไทยเพื่อดึงดูดความสนใจ และปกป้องชายแดนอินเดียอย่างมั่นคง และขู่จะโจมตีไต้หวันเร็วๆนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหากพิจารณาถึงความแตกต่างของอำนาจทหารแล้ว ทั้งสองประเทศไม่ใช่คู่ต่อสู้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศกัมพูชาไม่มีศักยภาพมากพอที่จะทำสงคราม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไทยกำลังไปได้สวย ได้ยินมาว่าเขาซื้อ เค จี จี บี ระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส ของเกาหลีใต้มาเพิ่มอีก หนึ่งร้อย ลูก และใช้ระเบิดนั้นจัดการกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ากองทัพไทยทิ้งระเบิดที่บ่อคาสิโน ซึ่งกัมพูชาใช้เป็นที่เก็บอาวุธ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปัญหาอยู่ที่อุนเซนผู้นำเผด็จการของกัมพูชา และความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า กัมพูชาเป็นประเทศที่สนับสนุนจีน ขอความช่วยเหลือจากจีน และเมื่อใดก็ตามที่จีนเข้าแทรกแซง สงครามโลกครั้งที่สามอาจปะทะขึ้นได้ เช่นเดียวกับยุโรปมีความขัดแย้งกับรัสเซีย และเอเชียมีความขัดแย้งกับจีน และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเกาหลีที่เราได้หยิบยกนำมาแปลให้ทุกคนได้ฟังกัน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ